สวัสดีครับ หมอบีโชคประสิทธิ์ฟาร์มครับ มื้อนี้มาแนะนำนะครับ การเลี้ยงงัวลดต้นทุนนะครับ หรือการปลูกหญ้านะครับ หญ้าที่ปลูกนะครับ ที่หมอบีแนะนำนะครับ เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ข้อดีของหญ้าแพงโกล่าเป็นจั่งใดนะครับ ข้อดีของหญ้าแพงโกล่านะครับ เป็นหญ้าที่ทนแล้งนะครับ เป็นหญ้าที่ทนแล้ง ถามว่าทนน้ำขังได้บ่ ก็ทนน้ำขังในระดับหนึ่งนะครับ ช่วงที่มีน้ำขังหญ้าเพิ่นสิบ่ตายนะครับ แต่เพิ่นสิหยุดการเจริญเติบโตแหน่นิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ดอนนะครับ มีน้ำ น้ำบ่ขังนะครับ แต่มีน้ำหดตลอดนะครับ ตัวนี้ก็สิดี และเป็นหญ้าที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดหญ้าแห้งนะครับ พี่น้อง มันมีเส้นน้อยนะครับ เส้นน้อยเฮาก็เฮ็ดหญ้าแห้งได้นะครับ หรือสิเป็นเฮ็ดหญ้าหมักนะครับ ไว้ถ้ากินหน้าแล้งนะครับ ก็เฮ็ดได้นะครับ หรือสิตัดกินสดก็ได้นะครับ อายุการตัดนะครับ อายุการตัด สำหรับหมอบีปลูกเทื่อแรกนะครับ ตัดอยู่ประมาณ 60 มื้อนะครับ ตอแรกนะครับ ตอสองนะครับ คันเฮามีปุ๋ยมีหยังหว่านนะครับ สิตัดอยู่ประมาณ 30 นะครับ 30 ถึง 35 มื้อนะครับ หรือเฮาสิปล่อยให้ยาวแหน่จักหน่อย ก็ประมาณ 35 มื้อถึง 60 มื้อก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ถามว่าดีจั่งใดนะครับ นี่นะครับ หมอบีก็ปลูกในไฮ่นานะครับ ตัวนี้เนาะครับเนาะ ปลูกในไฮ่นา เบิ่งการตัดนะครับ สำหรับการปลูกก็บ่ยุ่งยากนะครับ เฮาตีเป็นคือจั่งแปลงดำนานะครับ ก็ใส่ท่อนพันธุ์ หว่าน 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 หว่านนะครับ ใส่ท่อนพันธุ์ หว่าน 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 พอหว่านได้แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง หญ้าเพิ่นก็สิแตกขึ้นมาเองนะครับ แล้วประมาณจัก 30 มื้อนะครับ จัก 30 มื้อหรือ 20 มื้อ แล้วแต่ความสะดวก เฮาก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็สิใส่ก็สิเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวของเฮานี่แหละนะครับ หรือจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ เคมีก็ใส่ยูเรียนะครับ ยูเรีย ยูเรียหว่านเลยนะครับ ก็สิเขียวนะครับ แต่ตอนนี้หมอบีก็บ่ได้บำรุงอิหยังนะครับ การดูแลก็บ่ต้องยากนะครับ และการกำจัดวัชพืชนี่มันสิมีวัชพืชที่ขึ้นมานำนะครับ หมอบีบ่ได้ซีเรียสนะครับ ตัวนี้งัวบ้านหมอบีก็กินอยู่ครับ นี่ดอกแบบนี้เนาะครับเนาะ ก็กินนะครับ ก็ตัดรวมกันไปเลยนะครับ ก็กินนะครับ เพราะว่างัวบ้านหมอบีสิเป็นงัวไทยนะครับ ไทยกลางนะครับ ไทยกลาง งัวพื้นถิ่นอยู่แล้ว ก็สิกินบ่ค่อยเลือกนะครับ แต่ก็เป็นงัวพันธุ์ คันมันมีหญ้าอื่นผสมก็สิเลือกแหน่จักหน่อยเนาะ ก็เป็นหญ้าแพงโกล่านี่ก็กินดีนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับหญ้าชนิดอื่นนะครับ หญ้าชนิดนี้มีข้อดีหลายอย่างเนาะครับเนาะ มีข้อดีหลายอย่าง หนึ่ง ทนแล้งนะครับ สาปูดสิหน้าแล้งนี่ก็ผลผลิตก็สิดีนะครับ หน้าแล้ง แต่ต้องมีน้ำหดแหน่จักหน่อย ในพื้นที่ที่มีน้ำ แล้วก็เป็นหญ้าที่ทนต่อวัชพืชคือกันเด้ครับ คันแพงโกล่าขึ้นมา มันก็สิคลุมวัชพืช ก็เฮ็ดให้วัชพืชที่เป็นหญ้าวัชพืชจั่งซี้นะครับ มันตายลง ก็สิเหลือแต่แพงโกล่านะครับ ตัวนี้หมอบีปลูกมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ตัดประมาณเกือบๆ 10 เทื่อแล้วนะครับนี่ นี่คือตัดมาแล้วนะครับ นี่ ตัดมาแล้วก็ปลงใหม่นะครับ หมอบีมีงัวบ่หลายนะครับ พื้นที่ปลูกก็สิประมาณบ่ถึง อันนี้ครึ่งไร่นะครับ ประมาณ 100 ตารางวาประมาณนี้นะครับ ก็สิปลูกรวมๆ กันไปนะครับ หลายหญ้า ตัวนั้นก็สิเป็นกินนี่นะครับ แต่กินนี่ก็สิทนน้ำบ่ค่อยได้แน่นะครับ พอถึงหน้าฝนหน้าหยังจั่งซี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ไร่นานะครับเนาะ ก็สิเริ่มตายไปนะครับ แต่แพงโกลาก็ยังทนได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้ปลูกนะครับ สำหรับผู้ที่อยากปลูก สนใจอยากปลูกนะครับ สำหรับคนที่อยู่ใกล้อำนาจเจริญ อยากปลูกในพื้นที่บ่หลายนะครับ หมอบีก็มีแจกฟรีอยู่นะครับ คันไผอยากได้นะครับ ก็มีแจกฟรีอยู่นะครับ คันมาทันก็ได้นะครับ แต่หมอบีก็แจกให้ได้บ่หลายนะครับ แต่ก็สิแนะนำว่าถ้าเกิดเฮาอยากได้หลาย ปลูกเป็นไร่เป็นหยังนะครับ แนะนำให้ไปศูนย์พัฒนาพันธุ์หญ้านะครับ ของอำนาจเจริญก็มีแจกนะครับ พัฒนาพันธุ์หญ้าของยโสธรก็มีแจกนะครับ อยู่ใกล้ๆ แถวนี้ หรือว่าอยู่ใกล้ๆ ศูนย์พัฒนาพันธุ์หญ้าต่างๆ ก็สามารถที่ไปขอข้อแนะนำเพิ่นได้นะครับ ว่าพื้นที่ของเฮาเป็นพื้นที่แบบใด และปลูกหญ้าหยังได้แน่นะครับ กรมปศุสัตว์ลาวก็สิบอกนะครับ ก็แนะนำมานะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับแพงโกลานะครับเนาะ โอ้ย หมอบีบ่ได้อันนี้ใส่ปุ๋ย บ่ได้อิหยังเลยครับนี่ เบิ่ง เป็นหญ้าเส้นเล็กนะครับ คันบอกก็คล้ายๆ หญ้าหวายนะครับ เป็นหญ้าหวายเส้นน้อยนะครับ งัวชอบกินนะครับ ตัวนี้นะครับ การปลูกก็ใส่ท่อนพันธุ์แบบนี้แหละครับ ใส่ท่อนพันธุ์แบบนี้ หว่านหว่านหว่าน ถิ่มๆ ไว้เลยนะครับ ก็สิเกิดดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับผู้สนใจหญ้าแพงโกลานะครับ ก็สามารถที่ทักมาถามได้นะครับ ที่เฟซบีศรีสะเกษนะครับ BWESISAKET นะครับ พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ หรือจะเป็นช่องยูทูบหมอบีศรีสะเกษนะครับ กะสิพยายามลงคลิปที่มีสาระหรือบ่มีสาระนะครับ กะกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำแน่ กะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ผมหมอบี โชคประสิทธิ์ฟาร์ม ขอขอบคุณครับ